สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การสำรวจข้อมูลเชิงลึกนะคะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาค่ะ พื้นที่ที่ โด่งดังมากในมหาสมุทรแอตแลนติก เรื่องการหายสาบสูญแบบปริศนา ข้อมูลที่เราดูกันวันนี้ก็มาจากหลายที่เลยค่ะ ทั้งบทความงานวิจัยเอ่อมีทั้งมุมที่เชื่อเรื่องลึกลับ แล้วก็มุมวิทยาศาสตร์เลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะเข้าใจว่า เอ๊ะ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ทำไมถึงดังขนาดนี้ แล้วจริงๆ ข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงกันแน่ มาลองแกะกล่องเรื่องนี้กันค่ะ จุดเริ่มต้นความน่าสนใจก็คือการหายไปแบบหายไปเลยของเรือแล้วก็เครื่องบินเยอะมาก เอ่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดานี่จริงๆ ไม่ใช่ชื่อเป็นทางการบนแผนที่นะคะ แต่เป็นพื้นที่แบบในจินตนาการมากกว่า คร่าวๆก็ลากเส้นเชื่อมเบอร์มิวดา ไมอามี แล้วก็เปอร์โตริโก คนตั้งชื่อเนี้ยรู้สึกจะเป็นนักเขียนคุณวินเซนต์กาดิส ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสี่ นู่นเลย
ใช่ครับ แล้วไอ้จุดที่ทำให้มันเป็นตำนานมากๆเลยเนี่ย ก็คือลักษณะการหายสาบสูญที่เขาเล่ากันว่าแบบไร้ร่องรอยหายไปเลย ไอ้ตรงนี้อะครับที่ทำให้คนคิดไปไกลเกิดทฤษฎีแปลกๆ เยอะแยะเลย
ใช่เลยค่ะ ได้ยินบ่อยๆ ก็มีเรื่องประตูมิติบ้างล่ะ
ครับ
เทคโนโลยีแอตแลนติสใต้น้ำบ้างล่ะ หรือว่ามนุษย์ต่างดาวมาลักพาตัวไปเลยอะไรแบบนี้
ครับ ก็มีเยอะเลย แต่ในขณะเดียวกันฝั่งวิทยาศาสตร์เขาก็พยายามหาคำอธิบายนะครับ มีทฤษฎีหนึ่งที่เอ่อก็น่าสนใจคือเรื่องก๊าซมีเทนไฮเดรตใต้ทะเล
ก๊าซมีเทน
ครับ ที่มันอาจจะสะสมอยู่เยอะมากๆ เพราะมันเกิดปะทุขึ้นมาเนี่ยฟองก๊าซมันจะทำให้น้ำทะเลตรงนั้นนะครับ มันเสียความหนาแน่นไปแป๊บหนึ่ง เรือที่ผ่านมาพอดีก็อาจจะจมลงไปเร็วมากแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แต่ถ้าพูดถึงเคสที่ดังที่สุดที่คนจำได้แม่น ๆ เลยก็ต้องเป็นเที่ยวบิน สิบเก้า ใช่ไหมคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า
ใช่ครับ อันนั้นดังมากจริง ๆ เครื่องบินทิ้งระเบิดของทรสสหรัฐห้าลำเลยนะครับ ลูกเรือรวม สิบสี่ คน หายไปตอนซ้อมบิน มีรายงานว่านักบินบอกว่าเข็มทิศเสีย อุปกรณ์นำทางรวน หลงทิศไปหมด แล้วที่แย่กว่านั้นคือเครื่องบินมาตินมารีเนอร์ที่ส่งออกไปช่วยค้นหาเนี่ยนะครับ พร้อมลูกเรืออีก สิบสาม คนก็ หายตามไปด้วยเลยครับ วันเดียวรวม ยี่สิบเจ็ด ชีวิต
แล้วก็มีก่อนหน้านั้นอีกใช่ไหมคะ เรือ ยู เอส เอส Cyclops
อ๋อใช่ครับ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปด อันนั้นก็ใหญ่มาก เรือบรรทุกถ่านหินของทรสหรัฐ หายไปทั้งลำเลย คนบนเรือ สามร้อย กว่าคนนะครับ จากบาเบดอสจะไปบาติมอร์ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ไม่เจออะไรเลยจริง ๆ อันนี้ถือเป็นการสูญเสียนอกการรบครั้งใหญ่สุดครั้งหนึ่งของทรสหรัฐเลย
อืม เรื่องแบบนี้มันก็ไม่แปลกนะคะ ที่คนจะเชื่อเรื่องลึกลับ เพราะมันหายไปแบบ เหลือเชื่อจริง ๆ แล้วทางวิทยาศาสตร์เขาเริ่มมามองเรื่องนี้จริงจังยังไงคะ
ครับ นั่นแหละครับ จุดเปลี่ยนสำคัญเลย พอหน่วยงานอย่างหน่วยยามฝั่งสหรัฐ หรือ เอ็น โอ โอ เอ ที่ดูแลเรื่องสมุทรศาสตร์ บรรยากาศ และก็นักวิทยาศาสตร์หลาย ๆ ท่าน เริ่มมาดูข้อมูลแบบละเอียดละเอียดก็พบว่า มันมีคำอธิบายที่เป็นเหตุเป็นผลอยู่นะ ข้อโต้แย้งหลัก ๆ เลยนะครับ ข้อแรก เรื่องสถิติ สถิติการเกิดอุบัติเหตุ หรือการหายในบริเวณเนี้ยพอเอามาเทียบกับปริมาณการเดินทางทั้งเรือทั้งเครื่องบินที่มันหนาแน่นมาก ๆ นะครับ ปรากฏว่ามันไม่ได้สูงกว่าที่อื่น ๆ ที่มีการเดินทางเยอะ ๆ หรือมีสภาพอากาศคล้าย ๆ กันเลย
หมายความว่าจริง ๆ แล้วที่ว่าหาเยอะ ๆ เนี่ย มันไม่ได้เยอะผิดปกติเมื่อเทียบกับที่อื่นหรอคะ อันนี้พลิกเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ มันเป็นพื้นที่ที่มีการสัญจรคับคั่งมากอยู่แล้ว โอกาสเกิดอุบัติเหตุมันก็มีตามปกติ สอง ก็คือปัจจัยธรรมชาติเอง
ธรรมชาติ
ครับ แถวนั้นเป็นเส้นทางผ่านพายุเฮอริเคนเลยนะครับ แล้วก็มีกระแสน้ำกัลฟ์สตรีมที่แรงมาก แล้วก็คาดเดายาก บางทีก็เกิดคลื่นยักษ์ อากาศแปรปรวนเร็วมาก สาม ก็คือภูมิประเทศใต้ทะเลครับ ตรงนั้นมีร่องลึกเปอร์โตริโกที่ลึกมากๆ แปดพัน กว่าเมตร พออะไรตกลงไป การจะค้นหาเจอเนี่ย มันยากมากๆ หรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากนั้นก็มีเรื่องความผิดพลาดของมนุษย์เอง หรือ human error อันนี้ก็เป็นไปได้ในหลายเคส อย่างเที่ยวบิน สิบเก้า ก็มีข้อมูลว่าหัวหน้าฝูงบินอาจจะหลงทิศจริง ๆ จนน้ำมันหมดกลางทะเล
อืม
แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้เลย คือเรื่องการเสริมแต่งของสื่อ
สื่อ
ครับ โดยเฉพาะนักเขียนอย่างชาลส์เบลิตส์ที่เขียนหนังสือ The Bermuda Triangle ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ที่ขายดีมาก ๆ เนี่ย ก็มีคนวิจารณ์เยอะว่าเขาเลือกข้อมูลมาเล่า บิดเบือนไปบ้าง มองข้ามคำอธิบายที่เป็นไปได้ไปเยอะ เพื่อให้เรื่องมันดู ว้าว ดูลึกลับ น่าตื่นเต้น
โอ้โห พอฟังแบบนี้แล้วทั้งเรื่องสถิติ สภาพอากาศ กระแสน้ำ ความลึกทะเล ความผิดพลาดมนุษย์ แล้วก็สื่ออีก ภาพความลึกลับมันจางไปเยอะเลยนะคะ กลายเป็นว่าตำนานน่ากลัวเนี่ยมันอาจจะมาจากภัยธรรมชาติจริง ๆ ที่มีอยู่แล้ว บวกกับความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้ แล้วก็ถูกขยายด้วยการเล่าเรื่องให้น่าสนใจ
ใช่ครับ สิ่งที่น่าทึ่งจริง ๆ ในเรื่องนี้ก็คือ มันแสดงให้เห็นเลยว่า การผสมผสานกันของอันตรายจริง ๆ ที่มีในทะเล ในอากาศ กับความเปราะบางของมนุษย์และเทคโนโลยีสมัยนั้น ๆ บวกกับพลังของการเล่าเรื่องเนี่ย มันสร้างตำนานที่แบบฝังใจคนได้นานมาก ๆ เลยนะครับ ถึงแม้จะมีข้อมูลมาอธิบายทีหลังก็ตาม
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ ก็อาจจะบอกได้ว่าถึงชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะยังทำให้เรารู้สึก ว้าว ลึกลับ แต่องค์ประกอบจริง ๆ มันน่าจะเกี่ยวกับภัยธรรมชาติที่เราก็รู้จักกันดี ความท้าทายในการเดินเรือ เครื่องบิน แล้วก็ปัจจัยมนุษย์สื่อมากกว่าจะเป็นพลังเหนือธรรมชาติเนาะ
ครับผม เรื่องนี้มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจนะครับว่า เอ่อเราในฐานะคนรับข้อมูลเนี่ย เราแยกแยะยังไงระหว่าง เรื่องเล่าที่มันน่าตื่นเต้น ดึงดูดใจ กับข้อเท็จจริงที่บางทีมันอาจจะไม่ได้หวือหวาเท่า โดยเฉพาะยุคนี้ที่ข้อมูลมันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
จริงค่ะ เป็นข้อคิดที่น่าสนใจมากเลยค่ะ สุดท้ายนี้ถึงแม้ปริศนาของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะดูเหมือนคลี่คลายไปมากแล้ว แต่การที่คนยังคงหลงใหลในสถานที่แบบนี้ มันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างในตัวเราหรือเปล่าคะ ความต้องการที่จะมีพื้นที่สำหรับความลึกลับสำหรับสิ่งที่ยังอธิบายไม่ได้ หรือเรื่องที่มันเหนือความคาดหมาย ในโลกที่บางทีทุกอย่างมันดูมีคำตอบไปหมดแล้ว วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคดีหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ